ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม The Sims 3 กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเบลเนาะ เนื่องจากนิวรณ์ปิดเราก็เลยให้เบลเนี่ยมาอยู่ใน The Sims 3 กัน บอกเลยว่าไม่ได้แต่งตัวอะไรมากก็แค่แบบ เอาทรงผมคล้ายๆกันอะไรเงี้ย นี่ตอนนี้เบลกำลังแปรงฟันอยู่แล้วก็จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ทันใดนั้นก็มีอะไรบางอย่างออกมา อันนี้จะเป็นประตูมิติของภาคอนาคตนะครับเนี่ย ให้ซิมเรามาดูเนี่ยแล้วก็ จะมีบางสิ่งบางอย่างออกมาเนาะ นั่นก็คือนักเดินทางท่องกาลเวลานั่นเองนะครับ แล้วเขาก็จะให้ quest เราเนาะ ให้ไปหา power cell มาซึ่งมันอยู่ตามที่ของเรา เนี่ยเก็บครบ5อันแล้วก็เอามาส่งให้เขาครับ พอกดส่งแล้วเขาก็เหมือนจะเอา ซ่อมประตูกาลเวลาให้เราเนาะ
Bidab Nifta Flip.
พอซ่อมเสร็จเราก็สามารถเดินทางข้ามกาลเวลาได้เลยเนาะ ก็ตกลง
No.
เราก็จะเหมือนจะถูกดูดเข้าไปอย่างเงี้ย feel เหมือนนั่ง time machine แล้วก็นี่คือโลกอนาคตที่ชื่อว่า Oasis Landing ครับ แล้วเราก็จะมาอยู่ตรงเหมือนจะเป็นศูนย์กลางของ เมืองนี้ แล้วก็เราสามารถ อาศัยในตรงนี้ได้เลย หรือว่า คิดว่าน่าจะซื้อบ้านละได้อยู่นะ ไม่แน่ใจว่าเพิ่งเล่นเหมือนกัน แต่ทำไมมาชุดนอนเนี่ยมีทายาทของเราอยู่ที่เมือง
Tabuna.
508 ด้วยแหละ แสดงว่าเบลเนี่ยแต่งงานแล้วมีลูก
Farza. Welky Benzi Chibna.
นี่เราก็
Luby. Darsna.
คุยกับนักเดินทางกาลเวลาอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ จะให้ของชิ้นหนึ่งกับเรามา เป็น jetpack เนาะ ซึ่งเราสามารถใช้ jetpack เนี่ยไปไหนมาไหนได้ แต่ก่อนจะใช้นี่มาดูวิว วิวสวยมาก แบบว่า feel โลกอนาคตแต่ว่าแบบยังมีความเขียวอยู่ เดี๋ยวเราไปลอง jetpack กันเลยดีกว่าเนาะ นี่ เราก็สามารถเหมือน warp ได้เลยอะ จมดินนิดหน่อยนะ เหมือนจะติด bug ไม่ bug หรอก เขาตั้งใจ
Oh,
พี่แซกต้องแก้นะครับ นี่เดี๋ยวนี่เรามาโผล่ที่ร้านอาหาร นี่ทั้งร้านอาหารนี่ก็จะใช้หุ่นยนต์ บริการนะครับ ชื่อว่าพลัมบอดเนาะ แต่ว่านี่ตรงนี้จะมีคนคุยกับสัตว์เลี้ยงตัวเขียวๆเหมือนจะเป็นสัตว์เลี้ยงของอนาคต
Kazor.
ให้ลองเบลมาลองถามดู
Char.
แต่เขาไม่ตอบ เบลไปล้อเลียนเขาเฉยเลย
Do. Blah. Whoop.
เหมือนจะไม่มีคำสั่งให้ถาม อันนี้เป็นเหมือนจะเป็นเครื่อง สังเคราะห์เครื่องดื่มอะไรสักอย่าง แล้วเราก็จะได้น้ำขาวๆขุ่นๆออกมา จากที่ลองให้ซิมกินซิมก็บอกว่าเหมือนประมาณว่าแบบหวานๆซ่าๆอะไรประมาณนี้ กินไปสักพักก็มีหุ่นยนต์ข้างๆล้ม สงสัยแบตจะหมด ทำอะไรไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเราลองมาสั่งอาหารจากหุ่นยนต์กันดีกว่านะครับ นี่อันนี้ก็จะมีแบบ อาหารให้เลือกเดี๋ยวลองสั่งเป็นแซนด์วิชยำสตรอเบอรี่ดู นี่พอกดปุ๊บซิมเราก็เหมือนจะไปนั่งอัตโนมัติเลยเนาะ แหมมันสั่งยังไงอ่ะ อ๋อ เหมือนสั่งที่โต๊ะเลยอ่ะ
Ulagi?
ไม่ต้องไปบอก นี่พอได้เสร็จหุ่นยนต์ก็เอามาเสิร์ฟนะฮะ แซนด์วิชแห่งโลกอนาคต มาอนาคตมากินแซนด์วิชสตรอเบอรี่อย่างแรกมันติดคอ อันนี้ก็จะบินไปรอบๆ เหมือนจะไม่ได้ skill อะไรแค่บินเฉยๆ นี่ เดี๋ยวลองสั่งอีกรอบนึงนะครับ
Tugla Bosinda.
จะลองสั่งเป็น lobster มังสวิรัติ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเหมือนกัน แปลกดีคนนี้อีกแล้ว สงสัยติดใจเสน่ห์เบลแน่ๆเลย ลองคุยเล่นดูแล้วกัน พูดคุยทั่วไปหุ่นยนต์เอาอาหารมาเสิร์ฟแล้ว ไวมากเลยนะ ถ้าเทียบกับคนทำ เหมือนจะเสกมาได้เลย นี่ lobster มังสวิรัติ feel แบบ lobster เจน่าจะแบบสังเคราะห์ขึ้นมา อนาคตเวอร์ พอช่วงกลางคืน ปวดฉี่ นี่มันจะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง มันจะเหมือนเป็นลิฟต์ลงมาเนาะ แล้วก็ ห้องน้ำหน้าตาเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรเปลี่ยน เบลนั่งฉี่นะทุกคนไม่ได้ยืนฉี่เนาะ แต่ว่าก็คือใส่เดรสฉี่ไปเลย สงสัยเจาะรู เป็นชุดนักศึกษาเหมือนเดิมดีกว่า มันจะได้ดูมี character เนาะ เราก็เจอกับเหมือนจะเป็นทายาท ในอนาคตของเรานะฮะ อาจจะเป็นญาติห่างๆตระกูลไม่สวย
Mm. Joga. Mm.
เขาดูดีใจมากเลย <laughs> ที่เจอ บรรพบุรุษ นี่เราสามารถแบบปรุงหุ่นยนต์ได้ด้วยนะ แบบว่าเอาชิปออกมาได้
Yagula Chibs,
ถ้าเรามีชิปอยู่เราเหมือนเราก็เอามาใส่ได้อะไรเงี้ย เราสามารถเอาออกได้ เอาไปเนี่ยออกแล้วการหุ่นยนต์ทำอาหารไม่ต้องใช้หรอก ชมโชว์พิเศษจากหุ่นยนต์สักครู่นะครับ
Tubal Bazofti Noodle.
หุ่นยนต์ก็นอกจากจะบริการเรื่องอาหารก็ยังสามารถให้ความบันเทิงเราได้ นี่คือนั่งแท็กซี่กลับไป ส่วนรวม คนขับแท็กซี่หัวยังร้านอยู่เลย นี่เรามานอนเตียงนี้แต่ว่ามีคนมาแย่งแก เราต้องปลุกแล้วเราจะได้นอนนะโอ้โหอ้าว น่าจะนอนด้วยกันได้นอนจริงๆแล้ว แต่เขาไม่ยอมมา เขา แย่งไม่ทันด้วย
So.
ช่างมัน นี่ตรงนี้ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งนอนตรงนี้ก็ได้ นี่มันมีระบบตั้งฝันด้วยนะ เอามาเลือกได้เลยว่าฝันว่าอะไรอ่ะโอ้โหอนาคตเวอร์เวอร์ เราลองมาตั้งดูดีกว่า นี่มันก็จะมีให้เลือกประมาณนี้เนาะเลือกสักอันหนึ่ง ว่าวันนี้อยากฝันอะไร นี่อยากฝันอันนี้ก็แบบเลือกได้เลย